เอาสี่ซบ ให้ป้าเพิ่นไล่เบิ่งเงินก่อน เอ้ยไล่ทางในบ่ป้าจดเอ้หนังสือเป็น <laughs> เฮ้อให้ไล่เองอีกโอ้ยเนาะให้เห็นทั้งสองคนทั้งป้าทั้งหยังนี่แหละ วันนี้เฮาก็ไล่เงินเรียบร้อยเนาะ มี น้ำดื่ม เก้าสิบสองแพ็ค แพ็คหนึ่งสิบห้าพันพุ่นน่ะ รวมเงินหนึ่งล้านสามแสนแปดสิบพัน น้ำส้มขวดน้อยราคาสองพันคูณสามแพ็คหกสิบหกพัน เอตัวขวดใหญ่นั่น ห้าแพ็ค รวมหนึ่งแสนสิบห้าพันกีบกาแฟ ศพหนึ่งเจ็ดเอหกสิบเจ็ดพันสี่ศพ สองแสนหกสิบแปดพัน บัดนี้ข้าวข้าวเจ้าเนาะข้าวเจ้านี่ถุงละห้าโลสองถุงถุงหนึ่งแสนสาม สองแสนหกสิบพันสาม สี่ ห้า หก กะสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะอ่ะมาพ้อกันมื้อนี้มาเปิดคลิปอยู่หน้าห้านเบาเตียงพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้มาห้านเบาเตียงกะ มาเป็นสะพานบุญให้ทาง แม่โนคำสอนเนาะแล้วก็ทางอ้ายใจดีทางอเมริกาพุ่นแหละเพิ่นก็ฝากเงินมาให้สะบุญเป็นสะพานบุญให้เพื่อซื้อเป็นน้ำเนาะเป็นน้ำไปถวาย หรือว่าวัดดวงจำปา ที่ว่าอีญาพ่อเพิ่นมรมรณภาพเนาะเพิ่นก็ เห็นในคลิปสาวบุญบรรณาทางแม่เพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้สาวบุญเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะกับทางอ้ายใจดีเพิ่นมาสมทบใส่กันไป ซื้อน้ำแล้วก็สิซื้อกาแฟกาแฟแน่เนาะพี่น้องเอ้ยไปพุ่นแหละไปถวายอยู่วัดเนาะ บ้าน ทางบ้านสร้างรถ อ่ะจังใดก็เข้าไปติดตามเบิ่งน้ำกันไปเบิ่งไปชมน้ำกันมื้อนี้ก็ได้เป็นสะพานบุญให้ทางเมนูคำสอนเนาะที่เพิ่น โทรมาเมื่อวานนี้เพิ่นให้ฝากเงินมาให้มาซื้อไปถวายว่าซั่นเนาะอ่ะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดติดตามให้สาวบุญเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณแม่โนคำสอนและก็ทั้งอ้ายฮักของสาวบุญเนาะที่ว่าไว้เนื้อเชื่อใจให้เป็นสะพานบุญให้ก็ขอบคุญขอบคุณแม่กับอ้ายหลายๆเด้อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแม่ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้แม่และครอบครัวของแม่จงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญเนาะสาธุไปะพี่น้องบัดนี้เข้าไปติดตามเบิ่งน้ำกันว่าทางห้านเพิ่นมีหยังแน่เฮาสิซื้อหยังแน่มาฮอดแล้วไปเด้เจ้าของห้านเพิ่นไปย่างมาพี่เด้ออ่ะขออนุญาตก่อนโอ้ยไปใส่เบิดเด้คือมีดอ่อนซ้อนแท้อันนี้อืมอยู่นี่บ่แล้วว่าบ่มีไผอยู่โอ้ใส่อืมอ่ะโดยสำบายดี
สบายดี
ไปทางใดเบิดเด้เนาะทางสาวใบน้องบิวลี่
ไหวเมื่อเฮือนเมื่อบ้านเมื่อใน้
โอ เมื่อบ้าน
เมื่อใน
โอ้โอ้โอ้
พอตู้กับเขาเฮือนในอยู่คนเดียว
อืม มีแต่คนข่าวนะอยู่คนเดียวมื้อนี้ <laughs> โอ้บ่มีผู้มาซอยบ่มื้อนี้
<laughs> บ่
โอ้บ่เอาบ่สิอยู่ซอยไหม
<laughs>
<laughs> โอ้มื้อนี้เนาะมาก็ว่าอยากมาเบิ่งน้ำอยากเป็นน้ำดื่มน้ำหยังนี่แหละมีอันนั่นอยู่บ่
โดย มี
อืมเบิ่งเบิ่งย่างก็เบิ่งพี่ก่อนทางพี่บ่น้ำเพิ่น
แม่น
โอ้โดยโอ้พี่ทางพี่ทางพี่อืมพี่เด้น้ำเพิ่นมีโอ้เพิ่นขายนี่มาเบิ่งดูแพ็คหนึ่งสิบห้าพันแพ็คหนึ่งสิบห้าพันกีบเฮาสิเอาประมาณสิบห้าพันกีบบ่ป้า
แม่น
อืมอันนี้สิบห้าพันกีบแล้วมาเบิ่งน้ำตัวนี้เพิ่นว่าให้เอาน้ำแดงน้ำแดงผัดบ่มีมีแต่น้ำดำเนาะป้า
อืมเพิ่นบ่มีแขกน้อยอะ
อืมไปไปเบิ่งทางนั้นเบิ่งมีน้ำหยังแน่มามันเห็นทั้งพี่กับนั่นอยู่มาพี่ล่ะโอ้พี่เดน้ำตัวนี้ได้ค่ะป้าอืมนี่มีอันนี้อ๋ออันนี้แพ็คหนึ่งเท่าไรเพิ่นขายเศร้าสามพันบ่เห็นเพิ่นเขียนนี่หรือว่าเนี่ยได้
เด้เด้ซะสอง
เศร้าสองอ๋อเศร้าสองพันอันนี้บ่ฮอดสิบแพ็คครับนะป้า
บ่
มีแปดอ่ะอันนี้เอาบ่เลยตัวนี้ตะกี้ว่าเอาสิบอืมเอาเอาเอาตัวนี้นี่แล้ว
ได้ซื้อมาลงเมืองยันว่า
อ๋ออันนี้ก็เฮาอยากเอาไปถวายวัดเนาะอยากมีน้ำส้มน้ำแดงนี่
เลย
แต่ว่าน้ำแดงบ่มีก็เลยเอาอันนี้ก็ได้แล้วเอาเอารวมเบิดให้มันเป็นร้อยแพ็คนะป้าเอาเอาน้ำมัน
อืมจุดิน
เอาน้ำดื่มเอาไปเอาน้ำตัวดื่มน้ำเปล่านี่ไปเอาเป็นตัวนั่นเอาเก้าสิบซองก็ได้ให้มันเป็นร้อยอันนี้แล้วก็ไล่เงินทางแม่ค้าเพิ่นผัดบ่อยู่เนาะอยู่แต่ป้าเพิ่น น้ำน้ำตัวนี้นะมา ไล่ให้มันเป็นร้อยเลยได้ป่ะ
ไล่มันได้กับตัวนี้บ่
แม่นแม่นไล่ตัวนี้นะเป็ดตัวนั้นเก้าสิบสองที่แรกฮะว่าสิเอาสิบ บัดนี้แหละมาเบิ่งกาแฟก่อนบัดนี้ อืม กาแฟเพิ่น ศพหนึ่งหกสิบเจ็ดพัน หกสิบเจ็ดพัน เซน เอาสี่ศพ ให้ป้าเพิ่นไล่เบิ่งเงินก่อน เอ้ยไล่ทางในบ่ป้าจดเอ้หนังสือเป็น <laughs>
ไล่เองนี่
เฮ้อให้ไล่เองอีกโอ้ยเนาะ ให้ไล่เองเหรอวะ
แม่ก็ผู้เป็นเขาก็ไปบ่แหละ
อืมทางสบายเพิ่นบัดเมื่อบ้าน
แม่น
ให้เฮาไล่เองอันคือเฮามาซื้อนะและชาวบุญบ้านนาเพิ่นเด้อกับเบาทองมีเพิ่นสิออกมาเอานะเฮาซื้อเฮาจ่ายเงินไว้เลยเฮาสิอันนี้แหละเพิ่นออกมาแล้วเพิ่นสิเอาไปให้เฮา
แม่น
น้ำนั่นตัวนั้นน่ะเก้าสิบสองเด้อป้า ตัวนี้นะ
ภาษาตัวนี้เป็ด
แต่ตัวนี้แปด บัดนี้ไล่เบิ่งบัดนี้ใช้เครื่องคิดเลขเพิ่นไล่บ่เป็นบ่
เป็นร้อย นี่ บ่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 เป็น
<laughs> เอ้ยเนาะ
คันซื้อน้อยไล่ได้อยู่ขายเสื้อธงเสื้อ้ใด
โอ อ๋ออ๋อ
ไล่รวมไปสิบ่เป็น
โดย ให้รวมบ่เป็นเนาะ เบิ่งเฮาเฮาไล่ไอ้นั่นโทรศัพท์เฮาไปดอกสบาย
อืมข้อยก็มีแต่เอาซับๆนะ
อืม ไล่เบิ่งก่อน เบรกก่อนนู้นล่ะ ไปเดี๋ยวมานั่งจดไล่เงินอยู่พี่ก่อนเพราะว่ามันจังบ่ลงเนาะ เพราะว่าแฮงขี้ลืมอยู่ได้ทางนี้ อืม
กาแฟนั่นจื้อหรือบ่
อืมกาแฟสี่ศพหกสิบเจ็ดพันผู้ห้ามไปนั่งตั้งผู้ จดเบิ่งก่อน นี่ผู้ไม่ค่าผัดให้ผู้ซื้อได้เอง <laughs> เออ
แต่ว่าข้ามเพิ่นมาซื้อก็ไล่เด้
เบิ่งเบิ่ง ว่า
ไล่ได้แล้วกันนะ
เออเบิ่ง
เด้อ
หนึ่งนะ
คันเฒ่านั้นอยู่ก็ได้อยู่แล้วก็
อามิกก็คือบ่ออกแท้บัดนี้
ออกบ่หาหน่อยเด้อหลายคันเลย
อ่ะไปนั่งมุมนะนั่งมุมนะอ่า ให้เห็นทั้งสองคนทั้งป้าทั้งอย่างนี่แหละ วันนี้เฮาก็ไล่เงินเรียบร้อยเนาะ มี น้ำดื่ม เก้าสิบสองแพ็ค แพ็คหนึ่งสิบห้าพันพุ่นน่ะ รวมเงินหนึ่งล้านสามแสนแปดสิบพัน น้ำส้มขวดน้อยราคาสองพันคูณสามแพ็คหกสิบหกพัน เอตัวขวดใหญ่นั่น ห้าแพ็ค รวมหนึ่งแสนสิบห้าพันกีบกาแฟ ศพหนึ่งเจ็ดเอ้หกสิบเจ็ดพันสี่ศพ สองแสนหกสิบแปดพัน บัดนี้ข้าวข้าวเจ้าเนาะข้าวเจ้านี่ถุงละห้าโลสองถุงถุงหนึ่งแสนสาม สองแสนหกสิบพัน รวมเงินบัดนี้รวมทั้งเบิดพอดีสองล้านกับแปดสิบเก้าพันกีบ เนาะวันนี้เฮาก็สิไปซื้อไอ้กระดูกหมูหรืออิหยังเตรียมไปให้เพิ่นไว้ต้มข้าวเปียกอิหยังกลางค่ำกลางคืนนั่นแหละเนาะ
แม่
วันนี้ก็เฮาสิ ถือออกมารวมไว้กันบัดทั้งสาวบุญเบาทองมีเพิ่นมาแล้วจังให้เพิ่นเอาโลดเนาะ ไปมันเฮาสิจ่ายเงินก่อนจะได้สิลืมแน่แต่เก่าซื้อของแล้วไปเลยแล้วเฮาน่ะป้าเอ้ย <laughs> ขี้ลืม เบิ่งสองล้านกับแปดสิบเก้าเอ้ยแปดสิบเก้าพัน สอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบนับดูปะ
นับแล้วพอกับพอแล้วเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แปดสิบเก้าพัน ฮะ แปดสิบเก้า เจ้ากระทอนสิบเอ็ดพัน ทอนสิบเอ็ดพันเดี๋ยวเฮาสิไปจัดน้ำจัดหยังเตรียมไว้ให้อัน ทางสาบุญเพิ่นมาแล้วสิให้เพิ่นเอาไปโลด พอดีเบิดสองล้านกับแปดสิบเก้าพันได้สิไปซื้อกระดูกหมู อยู่ตลาดเซโน แล้วก็เงินที่เหลือเฮาก็สิเอาไปถวาย ไปถวายวัด โดย เดี๋ยวสิเตรียมไว้เนาะจะได้เพิ่นมาเพิ่นสิได้เอาไปโลด ไปไปจัดเตรียมของก่อน อี ย่านบัดเพิ่นมาโลดใช้หัว นับเบิ่งก่อน ให้พออยู่บ่ป้านี่ แม่น ฮอดอยู่บ่ อืมหากสิฮอดอยู่ละมั้งเนาะ คันบ่ฮอดก็ก็ค่อยว่ากันอีกเด้อป้าเด้อ คือสินั่นนี่ล่ะเพิ่นมานี่ก็
เออมาไปท่านเนี่ยไปแล้ว
อืม
น้ำมามาเลย
ใส่ถุงข้าวสาร
มา
เอาถุงข้าวสารมาโฮมเมียนก่อนอย่าลืม ไปไว้เพื่อว่า เพื่อเพิ่นต้มข้าวเปียกกลางค่ำกลางคืนเนาะเวลา นั่นเวลาหิว นี่แหละ เตรียม มาแล้วก็ให้อันเพิ่นนับขึ้นเลยโลดเนาะ
เก็บนับโจมมาหั่นนะ
สมไว้บ่เบิ่งกันเด้อ
อืม มันเป็นป่าเออ
มันก็สิอันนั้นนี่จังหน่อยเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะให้ลูกให้บ่น้ำแตกบ่คืออันนั้นนะอ่ะให้นั่นไปจับดูฮัมไปกองดูหาก็ได้สิบ ซอยแม่แน่ <laughs> ลูกชาย นี่หาก็ได้สิบ
อันก็ได้สิบ
อ่า ไปหาก็ได้ สิบสาวสามสิบสี่สิบห้าสิบหาสิได้ห้าสิบห้าแพ็ค หาสิได้ห้าสิบห้าแพ็ค โอ้ทางลุงเพิ่นมาเลย ใกล้ละใกล้สิพอละ พี่เอาต่อกันมาพี่ลูก อืม
มีมีแต่คนถือโทรศัพท์บ่ได้
<laughs> มีแต่คนถือโทรศัพท์เราอ่ะป้า เออ <laughs> นับเบิ่งลุงสบายดีเด้อมาแต่ทางใด
อ่ะสบายดีมาถึงกันไหมเฮ้ย
โดย อ่ะนับเบิ่งดูบัดนี้แถวละห้า
เดี๋ยวละห้าบ่นี่
โดย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาล่ะจับเนาะ
นี่เดี๋ยวละห้า
แถวละห้า
แต่หาก็เป็นชิปสองสั้นเลย
<laughs> สิบนี่เด้อเศร้าสามสิบ สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเก้าสิบสองแพ็ค
อ่า
แล้วก็ใส่น้ำส้มได้ไปคนน้ำส้มมาไว้บัดนี้ เพราะว่าทางลุงเพิ่นสิให้ลุง สีกับสบุนเพิ่นเอาไปให้
เฮ้ยเดี๋ยวส่งไปเลย
พี่พี่พี่ทางพี่ลุงเพราะว่าน้ำนี่มันมีแต่น้ำดำ
เก็บออกไว้นะ
นี่เด้พี่
เออ
ใส่ถุงว่าตัวนะ
ใส่น้ำกันก็ได้แล้วกองไว้หันแล้ว เบรกก่อนเด้อ ข้าวสารสองถุงยันบ่าลืมเด้อบัดเรามากับอัน
เออเออเออ
อันนี้แหละเป็นกาแฟนี่แหละ ทางสบุนเพิ่น ครบเรียบร้อยเนาะ
อืม
เฮาก็สิไป
ตัวนี้ก็ครบแล้ว
<laughs> เฮาก็สิไปซื้อ กระดูกหมูอยู่เซโนอีกเฮาก็ได้ เอาโทรศัพท์นี่รุดได้ว่าเฮาว่าของเฮาลงไปลงใส่ถุงแล้วเนาะ เออ จังหน่อยเพิ่นก็
คือเนาะมัน มีแต่มือห้อยมือหลานเนี่ยช่วยนะ
<laughs> เอ
เอาแม่หน้ามันหน่อย
อ เอาไหมล่ะยานะ ครบเรียบร้อย แล้วอะไรเงินกระจายได้ลุงเอ้ยมันนี่จัก
จ่ายแล้วแล้วบ่เงินน่ะ
จ่ายแล้วคิดว่า
ว่าบ่ทันจ่ายว่าสิไล่เอาอยู่ได้นี่
อันนะ
มันบ่เห็นบ่
<laughs> อ้าวมีแต่ป้าผู้เดียวแล้วว่าคิดเอาเองเด้อแล้วว่า
เออ
เจ้าเนาะว่าจักว่าจักอะไรได้หลายๆไปทีป่ะ
โทร โทรใส่ไผก็บ่รับแล้วโอ้แล้วก็เลยไล่พอดีสาวไวเพิ่นโทรกลับมาบัดนี้
อืม
เลยแบบว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเพิ่นอยากให้มาอุดหนุนห้านเบาเตียงเพิ่นว่า
อ่า
ไปอุดหนุนเราเนี่ยเด้อว่าไปซื้ออยู่หั่นแหละว่าซั่นซื้อข้าวสารซื้อกาแฟเนาะซีโซบ
โอ้หนุนนั่นแน่แม่นะให้เป็นพญาชื่อแต่ยากิน
อ่า
<laughs> เออ เพิ่นแหละเพิ่นก็มีน้ำรวมแล้วก็ผู้ดีร้อยแพ็ค
โดย
น้ำร้อยแพ็ครวมกันที่เรียบร้อยแล้วเป็นเงินเป็นหยังก็ได้ข้าวสารสองถุงก็คือสิบกิโลเนาะ
แม่น
กาแฟสี่ซบ มีแต่สิออกไปตลาดเฮาก็ได้
อ่า
มีแต่ สิขอโตไปแล้วเฮาก็ไปทางไกลเนาะมีแต่
อ่าเพื่อจะไปฮอดเนาะ
สะบุญ แม่นพอดีสะบุญเพิ่นมากะบอกเพิ่นให้เอาขึ้นกะ ทางสะบุญน่ะเนาะเพิ่นเพิ่นมีรถใหญ่กะ
แม่น
อ่า
เพิ่นก็ว่าเลยว่าเราไปตลอดนะวัดวัดอันที่เราไปนั่นแหละ
อดเอาจะน้อยก็เพื่อ
จักหน่อยกับผู้ใหญ่เพิ่นช่วยแล้วบ่มีรถขี่เว้า
อ่าเพื่อ ชื่อก็ได้อยู่ดอก
<laughs> โอ้ยสาธุแล้วเนาะ <laughs>
<laughs>
เด้มาไว้ให้ละคันหนึ่งฮะเอาละ
เออเอามาไว้เลย
มาไว้อีกแล้ว
โอ้
อดเอา
ราคาเท่าไหร่ค่ะ
ฮะ
อืม
โมงเจ็ดปลายนี่แหละ
โอ้ยเจ็ดแสนกีบสิพอไหวอยู่ดอกเนาะอันนี้เจ็ดแสนบาทโอ้ยจักยามใดแล้ว
หัวหน้ามันซื้อมา
<laughs> โอ
บ่โดน้บ่โดนจักหน่อยได
เออเออ้เออสาธุแล้วเนาะ
อืม
โอ้รถเพิ่นก็จอดได้ผู้เพิ่นเอามาไว้ถ่าแล้วนะ
อืมมาไว้ถ่าย
ยืมไปขี่ก่อนบ่ได้บ่เนาะได้เงินสิมาจ่ายน้ำหลัง
ได้อยู่
อ่า <laughs> เว้าหยอกเพิ่นไปเนาะเว้าไปสิแล้วเฮาบ่มีเงินจุบเด้เงินบ่จุบ
อืม เออพอหยอกไปซื้อเอาก็ได้ <laughs>
เอ อ <laughs> อ่ะจังซั่นเฮาก็สิไปก่อนบัดนี้เพราะเฮาก็ลงไปไกลเนาะ
เออเปิดทอดพุ่นแล้วเที่ยงพุ่นแล้ว
เนี่ยมีแต่คือบอกอะไรสะบุญเพิ่นมาเฮาก็เตรียมเมียนครบบ่ได้เด้
แล้วมาซื้อเครื่องซื้อของช่วยก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆ
อืม อืม
โดยโดยขอบใจคือกันเนาะ
อืม มาอุดหนุนช่วยกันเนาะ
อืม
โดยมาอุดหนุนมาอุดหนุนห้านเบาเตียงนี่แหละพุ่นนะเอ้าเฮาสิว่าของเฮาอีกแหละ
ขอขอบมกขอบใจหลายๆอืม
โดยโดยเนาะเฮงๆปังๆโดย
เมื่อหน้าเมื่อหน้ามามามาช่วยอีก <laughs>
<laughs> อ่าเฮงๆปังๆคือกันเนาะอ่ะจังซั่นเฮาก็สิขอโตก่อนเด้อป้ากับลุงเด้อ
เออ อ่า เออลง
โดย
โดยสำบายดีเด้อโดย
เออสบายดีอ่า
อ่ะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิอำลาพาจากไปซะก่อนพี่น้องเอ้ยแน่ก็ขอบคุณขอบคุณไปทางเมนูคำสอนแล้วก็ทางอ้ายฮักเนาะอยู่ทางอเมริกาเพิ่นก็สมทบกันเข้ามาให้เฮาเป็นสะพานบุญให้มื้อนี้ก็ถือว่าซื้อเครื่องซื้อของเนาะสิฝากให้ทางสะบุญเพิ่นเอาไปพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอบคุณขอบคุณแม่กับอ้ายหลายๆแล้วก็ขอให้แม่และครอบครัวของแม่ให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญเนาะกับอ้ายคือกันเพราะว่าทำธุรกิจการงานใดก็ขอให้เพิ่นราบรื่น ขอให้เพิ่นไปทางใดก็มีแต่คนฮักคนแพงเนาะแม่หนูคำสอนและครอบครัวของเพิ่นคือกันไปทางใดก็มีแต่คนนับหน้าถือตาเด้อแม่เด้อแม่สูงเพียงไม้บ่ให้แม่ฮักสูงเพียงรักบ่ให้แม่กลบ่ให้แม่มนคือตองบ่ให้มองคือเต่าคือเท่ามีแต่ให้สมโมเจ้าอายุมั่นขวัญยืนเด้อแม่เด้อ อ่ะแล้วก็ขอขอบใจทั้งสาวบุญบรรณาเพิ่นแล้วก็บ่าวทองมีเนาะผู้สิเอาเดินไปให้นี่แหละอ้าวโหคนสวยมาแล้วนี่ อ่าเจ้า บ่ ทางน้องบิวลี่มาแต่ใช้นี่
มาเชิญไหม
ฮะทุจ้า เว้
ทุทุไหมสบายดีเพื่อนสบายดีเพื่อน
สบายดีอยู่ลูกสบายดีอยู่
สบายดีเหรอ
สวัสดีงามเนาะ
มัดผมงามแท้นี่
สบายดีงามนู่นฮะ
บ่ได้กินน้ำปั่นเนาะบ่ได้สบายดีมื้อนี้
เออผู้ทางสบายก็ได้
โดย
สบายดีสบายดี
สบายดีล่ะสบายดีหนึ่งสองสามแล
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
้ว
โอ้ยพอเตียงบ่เห็นแล้ววะนี่
อืม
น่ะพอเตียงซ้อมเบิ่งอยู่ ว่าเข้าโรงเรียนบ่
โดยลงไปเบิ่งหมู่
ลงไปเบิ่งซื่อๆแล้วขึ้นมา
เอานี่เอา
อ่ากินน้ำปั่นแต่เด็กแท้อันนี้
เอาน้ำปลาในลูก สบายดีแม่กะ
บ่
กินข้าวมันก็ก่อนจะกินน้ำปลา
สบายดีแม่เทกะ
อื
น้ำเป็นนะเย็นท้อง
แล้วอ่ะ
มอืมบ่เป็นหยังนะบิลลี่เห็นแต่เพิ่นเต้นนั่นแล้วต๊อกเต๊กต๊อกเต๊ก
แม่เป็นข้างนะ
บ่บอกเต็ม
เออ
ย่างไปซื้อแอลออนไม่ไม่อยู่
เอออ่ะจังใดก็สิขอตัวก็เด้อสบายเด้อโดยโดยนะ
มากินแม่ม
โดยพี่แหละมีแต่สาบุญเพิ่นมาเตรียมไว้ให้เพิ่นเรียบร้อยเลย
โดยเพิ่นว่าค่ะว่าเพิ่งมีมาแต่รักษาพาพอไอ้นัดไปหาหมอ
มีแต่นมนี่
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ส่งมาบอกอยู่ที่นี่
โดยโดยเนาะ
ใช้สาป้าแล้วบอกตอนนมมาได้มา
ลาพี่ลาน้องไปแล้วสำบายดี